สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงกับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับและที่ตอนนี้อยู่เกม Real Racing 3 อีกเช่นเคยนะครับเราเล่นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ารถ Nissan GT-R R35 R3 เป็นครับ พูดเร็วไปไหนวะเนี่ยโอเค ซึ่งแน่นอนรถคันนี้เป็นนะครับ มันถูก base ออกมาจาก R35 เอง และแน่นอนว่ามันไม่มีขายในชีวิตจริงครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปซิ่งซ่ากับเจ้ารถ Nissan GT-R R35 R3 Spec คันนี้นะครับ โอเคนี่ก็ชมจึงได้ไม่น่าก่อนการก่อนอันแรกนะครับ ซึ่งจะไป เริ่มต้นกันดีกว่า พูดอะไรเมื่อกี้ โอเค โหมด Endurance นะครับอันนี้ โอเค 14 กิโล3 กิโลเมตรแล้วเหรอ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ หรือเปล่า ไม่รู้สิ โอเคโอเคสวยสวย ชนชนชน ชนแรงมากเลยเมื่อกี้ ทำไมมันดิบไปดิบมาอย่างนี้ โอเค โอเคดิบสวยมากเลยโอ้โห ชนปลิวเลยเป็นไงล่ะ การชนมันนานจริงเลยคันนี้ โอเคดิบสวย หรือเปล่า ไม่รู้ โอเคไปต่อยาวๆตอนนี้ รอบละ 3.4 ถ้าจะถึง 14จะประมาณ 4 รอบมั้ง น่าจะ 4 รอบได้เลยจริงๆ โอเค 4.9 ชนอีกแล้วเออรอบนี้ชนแรงๆเลย ชนแรงมากในแต่ละครั้งอ่ะช่วงนี้โอ้โห อะไรกันครับนี่อันนี้โอ้โห โอเคดิฟ สวยสวย ข้างในน่าจะล้างหมดแล้วแหละ โอ้โหยับเลยทีนี้ ข้างนั้นคือยับมาก โอเคสวย เป็นไงดีเข้าโค้ง คันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละเรื่องดิฟ R35 โหใช่ย่อย โอเคสวย โอเคเหลือ2รอบสินะ ถ้าจะถึง14กิโลเมตรน่าจะ2รอบ นิดๆโอเคได้อยู่ โอ้หนทางยาวยังยาวไกลเว้ยจอดนี้ โอเคคันข้างหน้า โอเคโซนไปหนึ่งที ได้อยู่ได้อยู่ โอเคหลุดโค้งยาวเลย นั่งเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค เหลือ4กิโลเมตรได้อยู่ได้อยู่ น่าจะทันนะ เวลาน่าจะเหลือเยอะอยู่ช่วงแล้ว โอเค18เรียบร้อย โอเคเหลือ3กิโลเมตร บอกแล้วเวลายังเหลือนิดนึง เวลายังเหลืออยู่หน่อยๆนะตอนนี้ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ อย่ามาขวางสิเฮ้ยโอ้โห อย่ามาขวางทีหลังอะ โอเคเหลือ1กิโลเมตรทันไหมไม่รู้ต้องลองดู ข้างหน้าคือความหวังว่าไอ้คันข้างหน้าน่ะ ความหวังของเรา ถ้าผมแซงมันได้นะ โอเคสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ นี่แหละเรียบร้อยชนะ โอเคต่ออีก20วิ นี่ก็เหลือแล้วประเด็น โอเคสวย ผมขอเบรกเลยแล้วกันมันจะต้องเซลลามากนะครับตัวนี้ โอเคขอเบรกเลยแล้วกัน สวยสวย 15.4 กิโลเมตร โอเค เดี๋ยวเราไปการแข่งขันใน2ต่อดีกว่านะครับ โอเคนะครับชมตัวนี้นะมาก่อนการแข่งขันใน2ต่อดีกว่านะครับ ซึ่งจะไปเริ่มต้นกันดีกว่า โอเค Speed Record สนามสกิตเดอคาตาลัญญา300 กิโลเมตรแล้วเหรอ โหโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเค280 กิโลเมตร โอเค หยุดโค้ง เรียบร้อย โอเค180ไม่น่ายาก มันยากเพราะโค้งประเด็น โค้งเยอะมาก โอเค ต่อไปโค้งอีก2โค้ง โอ้โหโค้งโค้ง ไม่น่าได้แล้ววะ น่าจะยาก โอเคแต่ตอนนี้โค้งนิดเดียว ต้องพยายามรักษาความเร็วจากโค้งให้ได้นะ โอเคสวยสวยสวย เรียบร้อยชนะอยู่ดี302 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โคตรโหด โอเคเดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่3ต่อดีกว่านะครับ โอเคนะครับชมตัวนี้นะก่อนการแข่งขัน S3 แล้วนะครับซึ่งเราจะไป เริ่มต้นกันดีกว่าสนามซูซูกะเซอร์กิต โอเค ดูซิว่าสนามนี้จะยาวนานไหม โอ้โหตั้ง7รอบ แล้วไม่รู้ด้วยว่าเป็น7รอบสนามเต็มหรือ7รอบสนามยังไงสนามนี้เป็นสนามมีทั้งครึ่งเต็ม ครึ่งแล้วก็เต็ม จำไม่ผิดนะ โหถ้าสนามเต็มนี่น่าจะแบบยาวนานนะจริงถ้าเป็นสนามเต็มเนี่ยยาวนานแน่นอนบอกเลย ทำไมชนทีไรกูเป็นเงินทุกทีด้วยไอเวร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยว่าเป็นสนามเต็มหรือเป็นสนามครึ่งนะครับ สนามครึ่งก็ดีหน่อยจะได้ไม่ต้องนานมาก แต่ถ้าสนามเต็มก็นั่นแหละยาวนานบอกเลย น่าจะสนามครึ่งมั้งนะ ใช่สนามครึ่งโอเคได้อยู่ ไม่นานไม่น่าจะนานเท่าไหร่คันนี้ก็เร็วพอสมควรอยู่แล้วนะประเด็น โอเค โอ้โหดันตูดดันตูด เสียงเครื่องก็ยังไพเราะเหมือนเดิมนะจริงคือแบบ เหมือนเดิมอ่ะก็นี่แหละมันเบสออกมาจาก R35 นะ โอเคสวย สวยก็เฮียแหละ โอเค ไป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  อีก5รอบ อึ๊บ ไม่เป็นไรโอ้โห ออกนอกลู่นอกทาง โดนแซงแล้ว นี่เลย โอเค มุมโค้งยาวโค้งยาวตัวนี้ครับโค้งยาว โอเค แซง ไหมแซงอยู่แล้วแหละ โอเค โอ้โหหลุดโค้งแล้วตอนนี้ ไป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  อืม สวย เป็นไงล่ะ แซงในนอกสนามเฮ้ย โอเคไปต่อไปต่อยาวๆตอนนี้ เรารับไม่ถึง1 นาทีเลยเฮ้ย 40 วิเองโอ้โหโคตรสั้นอ่ะ หลุดโค้งแล้วตอนนี้โอ้โห ขับมาแรงตลอดเลยครับผมเนี่ย ขับมาแรงตลอด โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวย ดิฟ สวย แต่รถจะไม่สวยเลยจริงๆ คือได้อยู่ได้อยู่ ไปยาวๆเลยตอนนี้รอบสุดท้าย ขับข้างในอย่างเดียวนะครับตอนนี้ โอเค โอ้โห โอ้โหแบบหยุดเลยตอนนี้หยุดเลย หยุดยาวนะครับหยุดยาว เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> จะไม่สวยแล้วไม่แก้วโอ้โห ถ้าเบาความเร็วสักนิดน่าจะแบบไม่พุ่งไป ตรงข้างหน้า คือแบบพลาดนิดเดียวเมื่อกี้โอเคเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบสำหรับการซิ่งเจ้ารถ Nissan GT-R R35 ตัว R3 Spec ครับซึ่งแน่นอนว่าคันนี้ก็ถูกอัปเกรดมาจาก R35 ปกติแหละ ซึ่งแน่นอนว่าต้องได้กว่าเดิมอยู่นะครับแต่โดยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับเกม Real Racing 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ